ช่วงสุดท้ายของเด็ดมวยเดือดนะครับมาดูไฟแจ้งเกิดของนัก
Introducing first,
มวยคู่นี้กันครับ
from the blue corner, weighing in at 68 kilograms at 27 years of age, with a fight record of 46 fights,
ยิ้มแฉ่งมาเลยครับนักมวยจาก IRAN ครับ
34 wins and 11 losses. มวยคนนี้นะฮะต่อยหมัดหนักโดดเด่นเรื่องการออกหมัดเลยนะครับ
อารมณ์ดีจริงๆ
Representing Iran, Abdullah Anes.
ABDOLLAH ANIZH วัย 27 ปีครับสูง 182 เซนติเมตร
และในมุมแดงของเรานะฮะ อย่างที่ผมบอกมวยรูปหล่อชกมาแล้ว 55 ครั้ง ชนะ 41 แพ้ 14 ครับผม นักมวยคนนี้แข้งโหด แข้งดุสุดๆ อาวุธมวยครบเครื่องครับผม ขอเสียงให้กับ BECKHAM สิงห์ป่าตอง
นี่คือโฉมหน้าของ BECKHAM สิงห์ป่าตองครับลูกครึ่งครับ ไทยญี่ปุ่นครับแต่ว่าไปอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ลูกศิษย์ของคุณสมนึกพัฒบุรีครับ วัย 23 ปีครับเมื่อวันนั้นคู่ต่อสู้ 27 ครับ 178 กับ 182 จากพิจิตรครับทำหน้าที่สิงห์ซ้ายสับเรียบร้อยครับ
แม่รุ่นนี้ใหญ่โตนะครับ 68 กิโลกรัมครับจับตาดูให้ดีนะครับอาวุธหนักแรงครับ BECKHAM มีจุดเด่นก็คือการได้2การ์ดนะครับ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ โอ้โหเร่งก่อนเลยครับ ABDOLLAH ANIZH
มาช่วงแขนช่วงขานี่ยาวจริงๆครับอับดอลล่า
แม่จะกระโดดเข่าลอยเข้าใส่นะครับอับดอลล่า จากหัวซ้ายยังไม่มีจังหวะครับ BECKHAM เอามาแล้วครับแข้งซ้าย เอาเจอบัดซ้ายครับลูกนี้ครับร่วงครับแต่ว่ากรรมการยังไม่นับครับ ลุกขึ้นมาเร็วเลยครับอับดอลล่า
ดูหลักมวยนะครับการยืนครับ มวยไทยนี่ต้องยืนให้มั่นคงครับ ครับเดินปาดเข้าไปเลยครับเป็กโอ้
โอ้โห
ย
เจอหมัดขวาครับ
แม่เอาครับพอกันครับ ต่างคนต่างโดนครับกรรมการยังให้โอกาสทั้งคู่ครับ
โอ้โหวันนี้น้ำลายเหนียวเลยครับกับไฟแจ้งเกิดของเขาครับ BECKHAM สิงห์ป่าตองครับ
ต้องระวังครับอย่างที่เรียนไว้ช่วงแขนช่วงขาของอับดอลล่านั้นยาวจริงๆครับ นี่ครับ1ก้าวของ BECKHAM เท่ากับครึ่งก้าวของอับดอลล่าครับ เพราะฉะนั้นต้องก้าวให้ลึกกว่านี้ครับ
โอ้โห
เอาครับดูประสาน แม่ยืนกลางแขนเลยครับ
วันนี้เหนื่อยเลยครับ BECKHAM สิงห์ป่าตองครับ เจอกับนักมวยก้านยาว ABDOLLAH ANIZH
ค่อยๆเจาะเข้าไปครับ เตี้ยกว่าก็ต้องขยับเข้าหาครับเป็นธรรมชาติของนักมวยครับ เตี้ยกว่าสั้นกว่า
ขยับออกซ้ายครับอับดอลล่านี้ดึงหลบทัน
น่ากลัวครับพลังกำปั้นเอาละครับ ซ้ายต้องออกเยอะๆครับโดยเฉพาะแข้งของ BECKHAM นะครับ เตะหัวไหล่เตะยัดท่อนแขนเข้าไปเลยนะครับ
ไม่กลัวครับวันนี้ครับอับดอลล่าครับโอ้โหฮุกขวาครับย่อยแล้วครับแม่ขึ้นมาเป๋ครับ
เอาละครับ เป็นมวยที่ออกได้2การ์ดอยู่แล้วนะครับ BECKHAM ทั้งแข้งทั้งหมัด งงเลยครับคู่ต่อสู้ เริ่มโดนบ้างแล้วครับอับดอลล่า นั่นแหละครับดึงจังหวะเอาละครับไม่ตกใจครับ BECKHAM ช้อนโอ
โอ้โห้
ยวางเนื้อเลยครับ เตะเสยเตะช้อนเตะงัดเลยครับ
แม่ช่วงปลายยกนี้ทำได้ดีเลยครับ BECKHAM สิงห์ป่าตอง โดนเยอะครับยกแรกครับอับดอลล่าอันนี้จะดูภาพช้านี่ครับหมัดซ้ายครับ ร่วงลงไปครับแต่ว่าลุกเร็วครับกรรมการไม่ทันนับ
นี่ก็โดนร่วงเหมือนกันครับ BECKHAM โอ้โหตบซ้ายและจิ้มขวาน่ากลัวนะครับหมัดครอสลอดมาจากใต้ท้องแข้งเอาคืนเหมือนกันครับช็อตนี้ แม่เหมือนมีสปริงอยู่ในลำตัวครับ แข้งซ้ายจับยก อัดเข้าไปโอ้โหเต็มรักเลยครับ หนักแข้งหวดเข้าไปที่หน้าอกครับ
ไปกันต่อครับยก2กับเด็ดมวยเดือดนะครับกับไฟแจ้งเกิดวันนี้ครับ วันนี้เป็นคิวของ BECKHAM สิงห์ป่าตองครับลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น แม่เริ่มจะเร่งแล้วครับอับดอลล่าครับ แต่เหมือนว่ายิ่งเร่งจะยิ่งหลุดแล้วครับ แข่งสายมาแล้วครับโอ้
โอ้ย
โห แม่หมัดขวาเจอเข้าไปถึงกับย่อนะครับอับดอลล่า
เอาครับแลกเลยครับไม่มีใครกลัวใครแล้วเครื่องติดแล้วครับ อยู่ที่ใครจะแม่นกว่ากันนะครับ โอ้โหมันมากครับมวยเด็ดมวยเดือด แต่ละคู่แต่ละคู่คัดสรรมาสมราคากับสโลแกนของรายการแล้วครับ นี่ครับความมันทางช่อง8ครับแฟนๆติดตามกันได้ จันทร์ถึงศุกร์ใส่ไปเสียบไปเสียบไปเอา
พยายามจะ เข้าไปใกล้ๆนะครับอับดอลล่าอานิสนะครับ อาวุธตอนนี้ออกหมดเลยครับมาเท้าเข่าศอกครับแต่ว่าเขาโอ้โหดูจะเตะก้านคอครับเจอ BECKHAM ตามชาร์จ แม่เหมือนยิ่งเร่งยิ่งเร่งแกจะยิ่งลุกลี้ลุกลนเลยครับอับดอลล่า ตรงกันข้ามกับ BECKHAM ครับ มาแบบนิ่งๆครับแต่ละลูก คัดสรรมาฝากโดยเฉพาะ โอ้โหดูเกี่ยวจะต่อยแล้วไม่โดนครับเจอหมัดขวาของ BECKHAM
มวยตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆเวลาใส่กันนี่มันจริงๆนะครับ ไม่มีกลัวครับทั้งคู่ สู้กันสมศักดิ์ศรีครับ วัดกันเลย คนเก่งตัวเล็ก อีกคนหนึ่งตัวใหญ่ครับ
โอ้โหโดนฮุกขวาครับลูกนี้
เก่งเล็กปะทะเก่งใหญ่เอางัดศอก วัดแม่ตีช้ากรรมการแยกทันทีครับไม่ให้คลึงไม่ให้กอดกันนานครับ
ดูเหมือนว่าจะกันศอกกันหมัดของ BECKHAM ไม่ค่อยได้นะครับอับดอลล่า แม่นี่ครับยกกำแพงหน้าตั้งกันไว้เลยครับ เริ่มจะจับจังหวะได้แล้วครับ BECKHAM กระโดดเข้าไป
โอ้โห ทั้งอยากดูทั้งหวาดเสียวครับกองเชียร์ทั้งสะใจนะครับครบองค์เลยครับ
แข้งซ้ายแน่นอนจริงๆครับ แต่ว่าเจอฮุกซ้ายของอับดอลล่าเหมือนกัน ลูกฮึดยังพอมีครับนักมวยจาก IRAN
BECKHAM ต้องนิ่งๆแบบนี้นะครับ ออกอาวุธไม่โฉงฉางครับ วางเนื้อ สายตาดีๆครับ
หมดยก2ครับ โอ้โห2ยกที่ผ่านมา ไม่มีเวลาหายใจเลยครับนี่ครับเรซ่ามาติวเข้มเพื่อนเลยครับ ภาพช้าครับโอ้โหเข่าซ้ายยกสูงเลยครับเจอศอกของ BECKHAM งัด
ดึงตัวเบี่ยงและครอสตบด้วยขวานะครับ สับศอกขวาอีกทีครับแม่ BECKHAM นี่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสังเกตดูดีๆครับ งัดลูกนี้ครับโอ้โหดูครับต้องคว้าคอครับอับดอลลา
แม่ลูกนี้บินตีสวยครับอับดอลลาอานิสแต่ว่าเจอศอกของ BECKHAM ครับ ยกสุดท้ายครับ ใครจะได้รับการชูมือแล้วก็แจ้งเกิดในสังเวียนแห่งนี้ครับกับเด็ดมวยเดือด มวยน้ำหนักเยอะๆนี้เต็มไปด้วยความคล่องแคล่วว่องไวนะครับคู่นี้ครับไม่มีอืดอาดยืดยาด ดูการออกอาวุธครับพลิกไปพลิกมา เข้ามาโอ้โหเจอแข้งซ้ายกระเด็นเลยครับลูกนี้อับดอลล่า ขวาคอมา จิ้มลำตัว
แม่อับดอลลาจะงงนะครับเจอกาดซ้ายทีกาดขวาทีของ BECKHAM นะครับดูครับนี่เป็นมวยซ้ายแล้วครับดูครับ แล้วไม่รีบครับดึงสวนซ้าย
แม่ตอนนี้เข้ายังไงเป็นหลงไปหมดแล้วครับอับดอลลาอานิส โอ้โหดู หมัดยังน่ากลัวนะครับ
นี่ครับดึงตัวนิดเดียวเบี่ยงตัวนิดเดียวครับศาสตร์และศิลป์ของมวยไทยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ
กรรมการก็เตือนครับบอกให้เดินเข้าหานะครับ โอ้โหลูกนี้เสียบสวยนะครับแต่ว่าโดน BECKHAM ผลักล้มลงไป
อาจารย์ขอมาเดี๋ยวผมจัดให้ครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ BECKHAM บอก
โอ้โหหมัดขวาครับทิ้งไป แม่แต่ว่าเจอแข้งซ้ายครับอับดอลล่า แก้ไม่ตกจริงๆครับแข้งซ้ายของ BECKHAM เกี่ยวมาเอ้าชิงตีก่อนเลยครับอับดอลล่านี่นะครับมาลุ้นวงในครับต้องลุ้นวงใน แต่ก็ตียังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่ใช่มวยเข่านะครับทางด้านของอับดอลล่า ขณะที่ BECKHAM ก็เป็นมวยแข้งนะครับ มวยแข้งมวยหมัดครับซ้าย
หลุด
นี่ครับเราจะเห็นความหลากหลายนะครับ ตีเข่าครับตีกันไม่เจ็บหรือว่ากอดกันนานกรรมการก็จะแยกเลยครับ เกมมันค่อนข้างจะไหลลื่นนะครับดูครับ แม่ยังไม่ แรงกำลังยังไม่ตกครับอับดอลล่าดูครับ โอ้โหถ้าเติมความแม่นกว่านี้น่ากลัวนะครับทางด้านอับดอลล่า รูปร่างโครงสร้างดูแขนดูขาครับแม่ ยื่นแขนไปนี่เลยขอบกางเกงอีกครับ182ครับอายุแค่27นะครับ
ดูเหมือนว่าจะผ่อนๆแล้วนะครับ BECKHAM ครับ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้ใช้แรงเยอะเลยครับสำหรับวันนี้ครับ ชมภาพช้ากันเลยครับ นี่เข่าซ้ายเสียบมาสวยนะครับอับดอลล่า เจอพลิก
ไม่ครับลูกพลิกนะครับ ดูจังหวะดึงครับปักเข้าไปครับ
แต่ตบฮุกซ้ายครับเจอศอกขวาสวน
นี่ครับ นี่ครับยืนกระต่ายขาเดียวยกเททิ้งเลยครับ แทงซ้ายดันเทลงไปโอ้โหซ้าย BECKHAM ครับดูครับหลบเบี่ยงตัวมุดลอดใต้ท้องแขนครับ นี่ครับซ้ายเตะยัดท่อนแขนอีกแล้ว
แม่ดึงหลบมาสวยครับลูกนี้
มันมาก ๆ เลยนะครับ สู้กันถึง 3 ยกเลย แต่ตอนนี้เรามาฟังคะแนนกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ And your winner by unanimous decision,
คะแนนออกมาเป็นเอกฉันท์ครับ
the Red Corner,
และแจ้งเกิดได้สำเร็จครับ BECKHAM สิงห์ป่าตองครับ
Beckham
เอาชนะคะแนน ABDOLLAH ANIZH จาก
สิงห์
IRAN ไปได้